จ้า นี่สาวผู้ไทเอามาให้ดูวันที่เราไปดูฮอกกี้กันนี่จ้า นี่ จอดจักรยานกับซาบลาบซาบลาบจังซี่จ้าคนถีบจักรยานไปก็มี คนขับรถไปก็มีนี่ลานจอดรถจ้า จอดรถกันเต็ม สถานที่จอดรถเนี่ยกว้างขวางมากเลย บางคนเขาก็ถีบจักรยานจ้า แล้วก็จอดจักรยานล็อกไว้แบบนี้จ้า จอดจักรยานซักลาบซับลาบแบบนี้จ้า คนกำลังเรียงแถว Security ก็เยอะ ตำรวจก็แยะจ้าตอนนี้ช่วงนี้ นี่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินค่ะตอนไปนี่ประตูเขาเปิด แสดงเนี่ยเอ้ยเขาแข่งประมาณบ่าย 3 โมงเนาะตอนนั้นเราก็ไปก่อนประมาณ1 ชั่วโมงนี่ เหมือนเดิมจ้า เพิ่มเติมด้วยไง นี่ไงนี่ไอ้มาสี่คนสี่คนนี่อย่าสามสี่คนนี่เดินอาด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 เข้าไป คนก็รอตรวจเช็ค ร่างกายก่อนที่จะเข้าไปข้างในสนามเนาะนี่จ้าป้ากับลุงก็ไปเนี่ยโอ้ยพอเราเข้ามาข้างในเห็นบ่จ้ะเก้าอี้ก็จะเป็นเขียวอึมลืมอึมลืมเราก็อยู่ชั้นที่ 4มั้งจ้ะเนี่ย เราอยู่ชั้นที่4เราอยู่เก้าอี้ก็จะว่างแบบนี้น่ะ ขวามือสุดนั้นเป็นชั้นสุดท้ายแล้วข้างบนเป็น VIP นี่ตรงประตูรั้วตรงนั้นน่ะ ทีมตรงข้ามกับเราเข้ามาตรงเข้ามา มารวมตัวกันตรงนี้กองเชียร์อยู่ข้างหูเลยจ้ะตอนที่ไปนั่งดู เนี่ย เราก็เดินลงไปเข้าห้องน้ำนี่จ้า ตอนนี้เราก็มานั่งพักเบรกจ้าพักเบรกแล้วมานั่งอยู่ที่บาร์จ้ะบาร์ขายเครื่องดื่ม เราก็งวกซ้ายงวกขวาก็เลยเอาถ่ายคลิปให้ดูเด้ยตอนนี้พักเบรกจ้ะพักเบรกเบิ่งจ้ะ นี่เก้าอี้ที่ว่างเขียวๆจ้ะตอนนี้น่ะ เต็มอาญะจ้ะ <laughs> ตอนนี้เต็มเลยจ้ะนี่ทีมของเราเขียวขาวแดงเอ้ยเขียวขาวเขียวขาวเนี่ย โอ้ยทีมอยู่ในใจเสมอหูบอยเลยจ้ะนี่เชียร์ตั้งแต่ มาอยู่สวีเดนครั้งแรกแล้วจ้ะนี่กองเชียร์ชอบมากชอบจริง ๆ นี่จ้ะเบิ่งจากเก้าอี้ มันหมดเขียวแล้วตอนนี้เก้าอี้เต็มอาญะเต็มอาญะสเลาะแซแลอยู่เต็มนี่จ้ะเชียร์กัน โอ้ยสนุกมากเลยจ้ะสาวผู้ไทยก็มักๆในการไปเชียร์ แบบนี้นะจ้ะเชียร์แบบนี้นะเชียร์สดๆแบบนี้นะได้ไปดูสดๆแบบนี้จ้ะโอ้ยมักๆเชียร์จนคอแห้งจ้ะมื้อนั้นน่ะ จ้าแต่ภูมิใจอีหลีจ้าสมกับที่เราไปเชียร์เนาะนานๆจะไปนะ นี่นานๆจะไปแต่สาวผู้ไทยไป5 ครั้งแล้วล่ะจ้ะ <laughs> นี่ครั้งที่5จ้ะแต่ก็ เชียร์จนคอแห้งนี่จ้ะนี่เสร็จการแข่งขันแล้ว ผู้คนก็หลั่งไหลออกมาออกมาเต็มอาญะจ้ะสาวผู้ไทยก็เลย เอากล้องขึ้นมาตอนรอเข้าห้องน้ำจ้ะเนี่ย ผู้คนก็เดิน สุดใจ นอนหลับ กันทุกคนละจ้ะคืนนี้ <laughs> เพราะว่าชนะไง 5 ประตูต่อ 1 หรือ 2 เนี่ยจำไม่ได้แล้วเนี่ย เออ ประมาณนี้ละจ้านี่ เราก็ไม่สนใจเราเชียร์แต่ทีมเราเนาะเราก็สนใจแต่ทีมเรารู้แต่ว่า 5 ประตูสาวผู้ไทยบอกแฟนว่า 5 ประตูแน่นอน ฉันคิดว่าเปิ้นนะเปิ้นเราก็ยังไม่กลับเนี่ยนะเราก็มานั่งฟังเพลงเพลงก็พอนักตีสาวผู้ไทยก็ไปยกโป๊แถมก้อยเขาคือก้าวจ้ะมวนอิหลี